โอเคเราเช็คเอาท์ ครับ แต่ห้องเขาสะอาดเนาะแต่ว่าไม่กล้าหันไปดูเพราะว่าผ้าห่มไม่ได้พับ <laughs> ไม่ลืมแล้วค่ะ
ป๊าป๊าไปขับรถมาเลยนะคะมันร้อน
ครับ
เดี๋ยวหนู ถือกล้องด้วย สายมันจะหลุดต้องเปลี่ยนใส่อีกตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรถมาก่อน ค่ะ
ของลูกค้าเรียบร้อยนะคะ อ่าอันนี้ขอความไม่สะดวกลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปหาที่ไหนนะคะขอโทษนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
ป๊าป๊าป๊าไปสตาร์ทรถรอหนูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขับมารับ
โอเค
อืม เราอยู่นี่แหละ นี่เดี๋ยวรับสนาม โอเคครับ เดี๋ยวไปรับเมียก่อน ไว้ข้างในนี้ดีกว่านะครับ ไว้ท้ายรถมันร้อนเพราะเบาะหลังเราไม่มีใครนั่งอยู่แล้ว ครับ
ครับผมโอเค
มาเรา เดินทางกัน นะ จะไปพระธาตุดอยสุเทพกัน นะครับ เราจะไปไหนกัน ไปไหว้พระอยู่ที่
พระธาตุ
พระธาตุดอยสุเทพ
ดอยสุเทพใช่ค่ะ
ครับ โอเคจากนี้ไปประมาณยี่สิบนาที
ใช่ก็ถือว่าอยู่ไม่ไกล
ใช่
ใช่ค่ะอยู่ไม่ไกล ออกจากที่พักเราไปประมาณสิบแปดกิโลเมตร
โอเค
อ่าใช่ค่ะ ถูกครับ
มองไปทางไหนแล้วก็ติด
งานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
เอาอีกคำหนึ่ง อืม
นะ
อย่าดราม่านะเมื่อกี้ที่ที่ยกถ่ายเพราะว่าเห็นว่าไฟแดงมันนานนะครับ <laughs> เดี๋ยวดราม่าอีก เรียดู
ค่ะ
หมอกแล้ว
ใช่ไหม
หมอกแล้ว
ไม่ใช่หมอก คือ พี เอ็ม สองจุดห้า
อย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะครับมาเที่ยว อันนี้อันนี้ เพื่อนของภรรยาใช่ไหมที่อยู่เชียงใหม่เขาบอกว่า ช่วงนี้มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยอ่าอย่าลืมสวมแมสด้วย
อืม
ครับผม เพราะหมอกหนามาก ที่นี่คือพระธาตุดอยสุเทพ นะครับ แต่ว่าวันนี้เราต้องไปสองที่ ใช่ไหมคะ ทางนี้ขึ้นได้ไหม
น้องอันนี้เดินนะคะ ด้านนู้นเป็นลิฟต์นะลูก เอ็มนะคะ ถ้าหนูเดินนี่สามร้อยหกขั้นขึ้นลิฟต์ยี่สิบบาท น้องมันวันนี้วันพ่อลูกป้าไปบอกยังไง ไปแฝงข้างบนร้อยเดียว เอาไหมป้าให้สองใบร้อยเลยอ่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าฝั่งนู้นเป็นลิฟต์
ฝั่งนู้นเป็นลิฟต์ถ้าทางนี้เป็นเดินสามร้อยยี่สิบขั้น
ครับ ถ้าเดินเดี๋ยวนะ การเที่ยววันนี้มันจะจบลง <laughs> แต่เขาร่วมกัน นะครับ
ขอหน้าที่การงาน
จะถอดแล้วเพื่อน นะคะชื่อเสียงโด่งดังหน้าที่การงานกิจการรุ่งเรือง ข้างบนไม่มีขายนะคะ
ภรรยา อ่าเงินสดเออสองคนครับ ครับ ครับ อ๋อนี่ครับลิฟต์ เมื่อกี้เรามาจากลิฟต์เนาะ ที่เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้เพราะว่าคนเยอะนะครับ เกรงใจเขาก็เลย มาถ่ายข้างบน
องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
อืมดูกันไหม
ทุกปางใช่ค่ะ อันนี้คือจะสลักจากหยก ปางทรงมังกร อันนี้คือปางประทานพร พระโพธิสัตว์พันมือ ขนลุก
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอมั้ง ใช่ไหม กด จี พี เอส ยังไงก็ เด้งมาที่นี่ จริงๆวันนี้
ปางนี้ตอนตอนท้องน้องบอสฝันว่าได้ตรงนี้
ใช่ไหม
อุ้มอุ้มเดินนี่โอ้
นี่ครับแม่ครับขอเบบีมานะครับ <laughs> ค่ะ โอ้เย็นเนาะ
เย็นเย็นมาก ปางทรงบัลลังก์ แม่คะ ทรงบัลลังก์มังกร มีปางทรงบัลลังก์
ดูแบบอลังการมาก นี่ครับ วันนี้มีดาราด้วย มีเซเลบด้วยเขาบอกว่ากรุณาอย่าจับผมขอบคุณครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวมาเยอะ แล้วก็เห็นน้องก็จะเอ็นดูนะครับ
เขาจะเงียบ
อืม ไปไปต่อ เขาก็ให้เราไปทางนู่น
นี่
ถ่ายรูปแบบนี้ไหมครับรูปโครงเหล็กเอาให้นะ
อ๋อ นะครับ
เอาห้องน้ำเข้าลงมานี่จ้าเดี๋ยวจะปล่อยแกไปคนเดียวเราก็กลัวล้มเนาะ
อ๋อครับ อ๋อโอเคต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะ
พูดไปกินข้าว
จะได้ภาพนิ่ง
อันนี้มันเป็นเลนส์ไม้ใช่ไหม
อันนี้เป็นวิดีโอเลย <laughs>
เดี๋ยว
เราต้องไปเอารองเท้าก่อนนะ อืม หรือว่า เราต้องเราต้องยังไม่สวมรองเท้าหรือเปล่า ใช่ไหมไปก่อนเนาะ ป้าวาง position หนูเหมือนเกมเลย เหมือนกับเห็นป้าเล่นเกมไหม มันจะเห็นตัว เราจากด้านหลัง เออ มันเท่ดี
ปูชนียศักดิ์สิทธิ์ ตัวมอง
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว
องค์เจ้าแม่กวนอิมทุกปาง ตรงนี้ร่มเย็นสงบ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่พระธาตุดอยคำ
พระธาตุดอยคำ
โอเคค่ะ เอาเอามือปิดกล้องกันเลย อ่า นี่นะครับ ขาขึ้นเรานั่งอะไรนะ
เรานั่งกระเช้า
กระเช้า
มา
ขาขาลง อ่า คุณอลิสาบอกว่า ชวนสามีเดินลง
สามี ไป
โอเค
เรามาปุ๊บเราต้องซึมซับธรรมชาติไง
จ้ะ โอเคจ้ะ ซึ่งผมก็ปฏิเสธภรรยาไม่เป็นซะด้วยครับ
เราแบบว่าคือเรา
<laughs> โอเค จ้ะ ถ้าถูกหกสิบล้านเนี่ย รอบหน้าเดินขึ้นไหมเนี่ย
ฮะสามร้อยขั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไหม
ถ้าถูกหกสิบล้านอ่ะ จะกลับมาแล้วเดินขึ้นเอานะ
งวดหน้าเลยเนาะใช่ไหม
เออ <laughs>
มีบันไดหน้าคู่ นี่เย็นสบายร่มเย็นเป็นสุข
ได้ครับ
ถึงละ
ครับ
เนี่ยถึงละ
ครับผม แต่รู้สึกเป็นขาสั่นๆ <laughs>
ขึ้นขึ้นไหนอยู่
ช่วงนี้เราก็นักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ
ใช่
อืม เหมือนกับเราไปต่างแดนเราก็จะเจอคนไทยเยอะ อ่า ช่วงนี้เราจะเจอเพื่อนบ้านฝั่งอาเซียนของเรานะครับ มาเที่ยวบ้านเราเยอะ ก็ต้องขอบคุณเขานะ เม็ดเงินเนาะ
ใช่ต้องขอบคุณเขา
เข้ามา
เมืองไทยอ่ะน่าเที่ยวที่สุดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าการอยู่การกินน่ะก็คือมันมันมีได้ตลอดกินได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเนาะไม่ได้หาอะไรยากอย่างนี้น่ะ
Slow life
ใช่ใช้ชีวิต slow life แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าเมืองไทยนี่ก็คือเราเป็นเจ้าบ้านที่ค่อนข้างที่จะใจดีใช่
ครับ
ใจดีแล้วก็แบบเวลาเจอนักท่องเที่ยวก็จะแบบ welcome อะไรอย่างนี้ใช่
อ่าแต่อย่ามาตบกระเทยนะ
เออ <laughs> แต่ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
อืม <laughs>
ไทยนี่รักสงบนะแต่ถึงรบไม่ขาดอ่า บอกเลยเพลงชาติเห็นไหมบอกไหมเออ
เออ
ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดจ้า อืมนั่นแหละ เห็นไหม ร่มเย็นเป็นสุขถึงแล้วที่รักหน้าคู่ คู่กัน
ค่ะ
อยู่เพื่อทนุบำรุงศาสนาและดูแลซึ่งกันและกันร่ำรวยเงินทอง
สาธุ กลับมา นี่ครับทางทางขึ้นนะ